ดูของคุณตา ที่ตักของคุณตา มันกระดกได้ตรงไหน เนี่ยเห็นไหมเหมือนรถแมคโครเด็กน้อยเล่นนะพี่น้อง แอบส่องผู้บ่าวผู้บ่าวมาแล้วผู้บ่าวมาแล้วเสือเหลืองมาแล้ว ยายก็ทะเลาะแต่กับยุง มุ่งแบบคุณตายายก็ใส่ไม่ได้ <laughs> มันมืดมันสีดำแล้วมันมืด ฟ้าก็มืดพอแรงแล้ว ทำให้ตาฟาง อากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้องลมว้อยว้อยคือบ้านเองหนาเกี่ยวเข่าเลย บางทีมันกลับมาโว้ยโว้ยบางทีมันกลับมาวืด ย่านคือกันย่านต้นไม้ ย่านต้นไม้ล่มใส นี่แหละค่ะเราก็จะพากันทำมาหากินแบบนี้แหละ คุณตาก็ขยันขยัน หน้าตาที่โดนก้นเนี่ยละละ ดูของคุณตา ที่ตักของคุณตา มันกระดกได้ตรงไหน เนี่ยเห็นไหมเหมือนรถแมคโครเด็กน้อยเล่นนะพี่น้องเนี่ยเหมือนรถแมคโครเด็กน้อยเล่นเห็นไหมคุณตาทำให้ดู เหมือนรถแมคโครเลย <laughs> ที่ว่าของเด็กน้อยเล่นที่เขาโยกตรงนี้น่ะแกต้องโยกแบบนี้ยายสนทำไม่ได้เพราะว่าข้อมือเราไม่ดี ยี่ตัวปะปะ ดูความมันดกหลายพี่น้อง ดกดกอย่างกันนี่แล้วก็เห็นไหม อุ้ยหวานได้พี่น้องนี่นะมันเริ่มหอมแล้วมันหวาน มันสุกเต็มที่แล้ว เอาจนหมดทุกเม็ดเลย <laughs> ถ้าลูกใหญ่ๆอย่างกันนี่ เต็มกระป๋องเร็วแป๊บเดียวก็เต็มกระป๋อง เมื่อกี้แมงวีหลายหลายแมงวีกัดเอ้ย ลิ้นไม่ใช่แมงวีลิ้นกัด จนตึงเมดพอมีลมลิ้นเทิงหายแล้วพี่น้อง โอ้ย เถาเร็วเถาเลยเลยยายเนี่ย ทุกเม็ดหมดทุกเม็ดทุกหน่วยเลย ก็เริ่มตัดใหม่ๆช่วงแรกๆเราจะเสยเอาเฉพาะปลายๆมัน กลัวลูกดิบมันติดมาตอนนี้ ไม่มีลูกดิบเลย แทกเอาแทกเอาเลย
Loppu.
ลบบุ
คุณตาบอกหมดแล้ว
อย่ามาแย่งตรงนี้ใบมันหนาแล้วคุณตาตักเดี๋ยวมันจะแตกหมด <laughs> อย่ามาแย่งนะอย่ามาแย่ง จะให้คุณตาไปตักตรงที่ว่าใบมันไม่หนา เนี่ยลูกใหญ่ๆพี่น้อง ลูกใหญ่ๆม่งๆเลย ยังดีที่ฟุกพี่น้อง มาไม่เสียเที่ยวที่ว่าเรามาไกล วันนี้เรามาไกลจากบ้านมากเลย แข่งกันกับคุณตาหรอกพี่น้องเอ้ย ตาไปซ้ายยายไปขวา ต้นนี้ต้นน้อยๆเองพี่น้อง ดูลูกเขา ต้นน้อยๆเองมีแต่ลูก ดูเถอะ วันนี้เต็มไปหมด ด้วยเบอร์รี่ค่ะ นี่แหละค่ะคนบ้านนี่เขาจะเก็บเขาเก็บแค่ถังสองถังเขาก็พอแล้วเขาก็เหลือไว้เต็มเราก็มาเอาทีหลังเขาได้ ลูกใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่ๆมงๆเลย นั่นน่ะ ลูกแข็งปึ๊ก ถามว่าป่านี่มีคนมาตักไหมมีคนมาตักแล้วค่ะ เรามีคนมาตักแต่ว่าจะเป็นชาวบ้านเขามาตักแล้วที่นี่ เขาจะเอาแค่ถังสองถังเขาก็พอแล้วเขาก็เหลือไว้เต็ม เอ้ยก็อีโซโยโก ดกอยู่พี่น้องป่านี่ เราต่อจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ก็พอให้เราได้เก็บอยู่ค่ะ ป่าสวยมากลูกสวยๆเลยค่ะ เต็มไปหมดค่ะพี่น้อง มันอยู่ใต้ใบนู่น ดูค่ะ เวลาเราตักเราก็แหวกเอา อย่างกันนี่ค่ะ น่ะ เต็มไปหมดเลย มันจะอยู่ใต้ใบของเขาอย่างกันนี่ เราจะมองไม่เห็นเวลายายถ่ายภาพให้ดูแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ถามว่าดกไหมดกค่ะ เต็มไปหมด เนาะมีแต่เบอร์รี่ ดำเมียงพี่น้อง มองไปทางไหนมีแต่เบอร์รี่ ได้เบอร์รี่สวยก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ชมเบอร์รี่วันนี้ ชมชมชมเลย โอ้ย เอวตึงหมดแล้วพี่น้อง ใส่เสื้อมาเขินโพด ยุงกัดหลังยาย ใส่เสื้อเขินมา ไม่ไหวไม่ไหวเสียเปรียบยุง เสื้อตัวดำเสื้อแขนยาวมันเขินเกิน เสียเปรียบยุงเลยพี่น้องเอ๋ย ตึงหมดละ ก้มไม่ได้เลย ยุงหลอย ยุงหลอยกัดพี่น้อง ถ้าก้มเสื้อมันเขินแล้วยุงกัดยาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แสบไปหมดแล้ว ยากระยุงก็เอาไม่อยู่ สงสัยมันจะหอมซะด้วยซ้ำไปพี่น้องเอ้ยยากันยุงยายสน เอาแบบลูกกลิ้งมา อุ้ย ตาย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  พี่น้องจ๋า คุณตาอยู่ทางนู้น เดี๋ยวค่อยไปเจอคุณตากันเด้อ ดูตัวพี่น้อง โอ้ยมันไม่ใช่แต่ยุง ถึงว่ายายถึงคันขนาดนี้ทำไมมันมากัดเอาหน้าผากอันลิ้นพี่น้อง รู้จักลิ้นไหม ลิ้นเหมือนที่ว่าตอนเราเกี่ยวเข่านะเกี่ยวเข่านั่นน่ะไอตัวน้อยๆนั่นน่ะ อันนี้กัดตึงหมดเลยเด้อ อันนี้หนามึนคัก เอาไม่อยู่เลยนี่ ตรงไหนมีซอกที่ว่าเอ็งปล่อยให้อยู่ ให้นั่นนี่ มันกัดหมดเลย ลิ้นค่ะพี่น้อง ไม่ใช่ยุง ทั้งยุงทั้งลิ้น วันนี้ไม่มีเหลือบแต่มีลิ้นพี่น้อง แต่ละวัน <laughs> มาหาลบก็ <laughs> มาหาลบก็สัตว์มีปีกพี่น้องเอ้ย <laughs> สัตว์ตัวเล็ก <laughs> โอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาหายายสนนี่พอยายสนอย่าเหงา <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายกับคุณตาด้วยเด้อค่ะยายสนก็ยังเป็นช่องใหม่อยู่ เพราะว่า เดือนสิงหากลางเดือนยายทำได้2 ปี ยังเป็นช่องน้อยอยู่ถ้าไม่มีพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆกดติดตามให้หรือว่าเข้ามาดูมาชมให้ก็ ช่องก็จะไม่เติบโตสักทียายสนกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจเด้อค่ะพี่ๆน้องๆ ที่ให้กำลังใจยายสนเสมอมา ตามภาษาคนเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะตัดต่อคลิปได้นี่ก็โอเคแล้วเนาะพี่น้อง จบป.4 พี่น้องไม่ได้จบสูงดอกจบป.4 ได้เบอร์รี่งามงามพี่น้อง ลูกใหญ่ๆแข็งๆเลย อันนี้เขา สงสัยเขาเป็นทีหลังนะคะ มันก็เลยงาม ยังไม่เละค่ะ เกือบเต็มถังแล้ว เวลาเราเทเราต้องปิ้นท้องมันขึ้นนะคะเห็นไหมคะมันมีพักของเขาอยู่ที่ว่ามันจะดักเอาไว้ เวลาเราตักมันไม่กระเด็นออก มันจะมีพักของมันอยู่ เดี๋ยวยายสนให้ดูด้านนี้ นี่แหละค่ะมันมีพักของเขาอยู่ ถ้าเราเทด้านนี้มันไม่ลงมันติด เราต้องคว่ำลงอย่างกันนี้ค่ะมันถึงจะลง ได้ถังแล้วพี่น้อง ถังนี่ก็ อันนี้ก็50 ยูโรกว่ามันเพราะว่ามันจะ5 กิโลกว่าถังนี่ ก็กิโล หนึ่ง10 ยูโรค่ะก็เอา36 37คูณ ก็ได้หลายบาทเงินไทยอยู่ค่ะ พักกินน้ำนิดนึงพี่น้อง เอานี่เสือเป้ เอาขวดน้ำใส่มาในหลังนี่แหละค่ะ ใส่มาในหลังเป้ อุ้ยยุงพี่น้องเอ้ย ปากยายสนกระดำปีกินหมากไม้หลายพี่น้อง ทั้งยุงทั้งแมงวีกัดตึงมาแล้ว วันนี้ได้หมากไม้อุ้ยพอใจเลยพี่น้อง ลูกใหญ่ๆแล้วก็แข็งๆไม่มีเละไม่มีนิ่มไม่มีเสีย วันนี้ถ้าว่า มีแรงเนาะถ้าว่า สู้ไหวถ้า6 7 8ถังนี่ก็เลือกไหวถ้าว่า ลูกเสียหรือว่าควนเยอะ4ถังนี่เราก็เต็มที่แต่ทีนี้มันไม่มีควนแล้วมันไม่มีลูกเสียอันนี้7 8ถังก็ทำไหวค่ะเป็น10ก็ทำไหวอยู่ที่ว่าแรงเราจะไหวไหมแค่นั้นแหละค่ะ นำมาลุ้นกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เราขอจบคลิปแค่ตรงนี้เด้อค่ะพี่ๆน้องๆแต่ว่าท้ายคลิปเดี๋ยวก็ไปชมบรรยากาศตอนที่ว่าเราเดินทางกลับเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าเพราะว่าบรรยากาศการตอนเดินทางมานะคะมันผ่านทุ่งนาเขาสวยมากเดี๋ยวยายสนจะต่อท้ายคลิปให้เด้อค่ะพี่ๆน้องๆถ้าไม่รีบร้อนก็ชมคลิปไปด้วยกันเด้อค่ะเด้อแต่ยายสนขอจบคลิปไปตรงนี้ก่อนก็กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมจนจบคลิปนะคะกราบขอบพระคุณมากๆดูแลสุขภาพกันค่ะสวัสดีค่ะเราลากันตรงนี้แต่ไปต่อที่ คลิปการเดินทางกลับบ้านค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพกันค่ะ สวัสดีค่ะ ที่เห็นก้อนขาวๆจะเป็นพวกหญ้าที่เขาเก็บไว้ให้วัว บางคนเขาไม่มีวัว แต่เขามีทุ่งนา เขาจะทำทุ่งนาหญ้า แต่ทีนี้เขาจะทำขายค่ะ อันนั้นน่ะ หนักนะคะ ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งนะคะ แล้วมันจะไม่ขึ้นรา ถ้าว่าไม่มีลมเข้าไม่มีอะไร เขาอัดแน่นเปี้ยเลยนะคะ นั่นน่ะ หญ้าก็จะเขียวอยู่ค่ะ จะไม่ขึ้นรา เพราะว่าอากาศมันไม่เข้า ลมแรงมาก พี่น้องเห็นไหม ลมแรงมาก อันนี้เป็นข้าวที่เขาทำขนมปังค่ะ นี่แหละค่ะ อยู่บ้านทุ่งแบบนี้น่ะ น่าอยู่ เมื่อกี้ไปเก็บเบอร์รี่ก็คนที่เขาอยู่ในป่าก็มีค่ะ บ้านทุ่งบ้านป่าน่าอยู่มากค่ะ แต่ว่าถ้าหน้าหิมะตก มันจะลำบากหน่อยนึง ไปไหนมาไหนมันจะลำบากด้วยค่ะ แต่น่าอยู่มาก บรรยากาศทุ่งนา ไปค่ะป๊าป๊า ค่ะ ยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมจนจบคลิป กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้ยายสนกับคุณตาเสมอมา กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย